สวัสดีครับ มา มาใครตามมาจากวานเชี่ยวชาญปั่นนะ นี่มาตรงนี้เลยสล็อตเตอร์ วานสล็อตเตอร์นะ สวัสดีครับผมวานไง วานสล็อตเตอร์เองนะ โอเคไหม นี่ผมมาแบบรายการอะไรนะ วานทุนน้อย วานทุนน้อย ผมก็ได้ถอนไปแล้วนะจากตรงนู้นนะนะ ผมมาพาทุกคนเล่นนะซุปเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะ กับทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มา ก็คือใครที่จะมาเล่นนะฮะ ก็คือแบบว่าต้องพกทุนมาหน่อยนะ แบบว่าทุนแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันอันตรายไปสักสักหน่อยสำหรับซูเปอร์มาร์เก็ตนะ เพราะว่ามันเริ่มที่ bet สี่อะทุกคน ก็คือแต่ผมอยากให้ทุกคนเล่นระวังระวังหน่อยนะ ไป ผมขออนุญาตหมุนมือนะ หมุนหนึ่งทีครับ อืม ดูเซิงก่อน ดูเซิงก่อน อืม อืม ผมบอกในช่องวานเชี่ยวชาญปั่นว่าผมมือดี เฮีย เฮียบอกผมว่าผมมือดี แล้วยังไง มาถึงก็เข้าเลยปะล่ะ โอ้ย มีใจ มีใจ ขอสัก ขอสักเหลือสักร้อยยี่สิบ ยังไง ยังไง ยังไงเข้าปะล่ะ เข้าเถอะ หยุด เออ ผมสั่งให้มันหยุด มันก็หยุด อืม ได้ได้ได้ ตอนนี้ก็คือแบบหลังจากที่ผมแบบอัดคลิปนั้นเสร็จผมก็ไปแบบดื่มน้ำอุจจาระซักผ้ามาอนุนี่นั่นนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งโดยประมาณนะ อุ้ยโอ้โหแล้วคูณห้าสิบลงมา แล้วคูณห้าสิบลงมาคือ โอ้โห ไม่ได้ใช้ แล้วคูณห้ามายังดี ยังดีอยู่ คูณลงมา คูณลงมา อืม ได้คูณห้าครับ ก็ยี่สิบกว่าบาทนะ ยี่สิบสามบาท อ่ะ เอ้ย ยี่ ตอนนี้ อุ๊ย แล้ว อ่ะ ได้ scatter สองอัน บวก บวกห้านะจ๊ะ ใครไม่เคยเล่นก็ ถ้ามันเข้าฟรีแล้วได้ scatter สองอันก็บวกอีกห้านะ โอเคไหม แล้วคูณเก้ามาไง กล้วยลงมา โอ้ย ขอกล้วยลงมา ขอกล้วย ขอกล้วย โอ้ ขาดอันนึง แล้วบวกอีกอีกห้าที เออ ไหล ไหลยาวอะ ไหลยาวจังหวะนี้แบบ แบบซิ่งซิ่งอะ รถ รถเข็น รถเข็นอะไรโคตรซิ่งนะ เพื่อนผมได้กล่าวไว้ว่ารถเข็นอะไรโคตรซิ่ง รถเข็นซูเปอร์มาร์เก็ตไง เฮ้ย แล้วคือมันจะไม่ให้หมดเลยใช่ไหม แล้วคูณเก้าลงมา ไข่ลงมาดิ ไข่ลงมา ไข่ ไข่ เออ ไข่ลงมาอยู่ อ่า ขอเนื้ออีกสักสอง โอ้ สี่อัน สองอันอะไร อู้น้อง มันจะหมดเมื่อไหร่เนี่ย ให้ฟรีไม่หยุด ให้ฟรีไม่หยุด หยุดไม่อยู่จริงๆ โอ้โห แต่ก็แตกเยอะๆหน่อย ขอ ขอห้าสิบลง ผมขอคูณห้าสิบลง มันจะมากเกินไปไหม แล้วกล้วยต่อ อ่า โอ้โห ดูไม่ทันจริงๆ ผมขอคูณห้าสิบหล่นแล้วได้เช็คเฮ้ย เฮ้ยมันจะบวกอะไรนักหนาวะเฮ้ยมันเขาดีกันไปเปล่าผมบูทใหม่แล้วนะตอนนี้ โอ้แล้วคูณยี่ห้ามาโอ้น้องโอ้แล้วคูณสิบสี่ทีอ่ะไอ้เหี้ยหมุนยันพรุ่งนี้เลยป่ะมือกูผมโชคดีหรือว่าอะไรผมรู้สึกโชคร้ายด้วยซ้ำผมอยากขยับเบ็ดมากเลยตอนเนี้ย คือรีบๆมันรีบๆหมดเดี๋ยวแล้วคูณสิบห้ามา เออแล้วกุ้งล็อบสเตอร์ต่อแล้วไข่ลงมาดิโอ้ยโอ้แล้วคูณสามสิบอ่ะน้อง โอ้ร้อยห้าเชี่ยถ้ามันแตกอีกสักหน่อยนะ เหมือนรูปเขารูปเขา อืมแล้วคูณห้ามาชีสลงมา ขอชีสลงมา อือ โอ้น้อง เนื้อเนื้อเออเนื้อลงมาครับ โอ้ยขนมปังขาดสอง ยังไง scatter หล่นมาอีกตัวดิแต่จริงอือ มันกลัวผมมันกลัวผม มันไม่กล้าลงแล้วคือหลังจากนี้คือไม่มี scatter แล้วนะคือผมผมขอห้ามมันตรงนี้เลยว่าไม่ต้องลงมาแล้วไอเวนยี่สิบสองบาทครับอืม อย่าลงมานะเออแล้วคุณยี่ห้ามา อู้อย่าทีเดียวได้ป่ะอย่าทีเดียวได้ป่ะคือแบบโอ้โห เกาหัวเลย คือแบบมันทีเดียวแล้วมันคูณยี่ห้าคูณเยอะๆมันก็ต้องแตกเยอะๆเปล่าน้อง โอ้น้องอุ้ยแล้วคูณห้าสิบโอ้โหไม่ได้ใช้ โอ้โห scatter เขาฟรีไม่หยุดบวกห้าไม่หยุด น้องอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะบวกกันหายเลยลงมาอีกดิ scatter อ่ะ โอ้โห บทวันไหนเนี่ยเข้าฟรีที่เป็นห้าห้านาทีได้แล้วมั้งเนี่ยยังยังหมุนไม่หยุดเลย ไอ้โอ้ น้องเหลืออีกสองทีขอร้องขออนุญาตขยับเบ็ดได้ไหมไหว้กูไหว้ตรงนี้เลย ไหว้ตรงนี้โอ้โห เก๋อโอ้โหสามสิบห้าหมุนโอ้โห โอ้โหสามสิบห้าหมุน ขออนุญาตขยับเบ็ดเลยนะทุกคนผมขออนุญาตเป็นเบ็ดสิบสองนะสามสิบทีไป โอ้โหเข้าฟรีเขาเหรอไม่เอาอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าผมขอตรงนี้ผมเหนื่อยมากกับการเข้าฟรี น้อง ผมขอแล้วนะถือว่าถือว่าขอผมรู้สึกผมไม่อยากเข้าฟรีเลยนะ แม่งเหนื่อยเหลือเกิน เนี่ยแล้วคูณสี่ครับสวยอืมหกบาท <laughs> สวยอะไรวะโอ้โห เออมาแล้วคูณสองมาครับแล้วแล้ว อุ้ยแล้วคูณสี่สวยนี่ไง ร้อยหกห้าร้อยหกห้าครับ มาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วทุกคน มันมาแล้ว มันมาแล้ว โซ ผมไม่อยากเห็นหน้ามันเลย scatter อะโอ้ คอแห้งแล้วตกไอแบบหัวร้อนจนคอแห้งแล้วตอนเนี้ยไออะไรวะ I love you นะวะวะวะเฮ้ยผมพูดไปเรื่อยจริงๆจังหวะนี้ นี่อะคูณสิบห้ามาครับขนมปังปิ้งโอ้ขนมปังปิ้งขาดขาดเงียนวะขาดสอง โอ้ เนี่ยที่อย่างเงี้ย ที่อย่างเงี้ย bet เยอะๆเนี่ยคือไม่เข้า คือแบบว่าแบบไม่ให้ ไม่ให้ scatter เพิ่มอ่ะขาดหนึ่งนะขาดหนึ่งบวกห้านะเออนี่ไง แซวแซวแซวไม่ได้ เออขอคูณห้าสิบทีเดียวจะเป็นเด็กดีได้ใช้คูณห้าสิบทีเดียวผมจะเป็นเด็กดีแล้วกล้วยต้องลงละเออกุ้งล็อบสเตอร์ต้องลงเออชีต้องลงชีต้องลง ชีต้องลงเออเออแล้วคูณสิบไปแล้วแล้วกล้วยมาต่อครับ ยังไงล่ะชีลงมา อู้ชีขาดหนึ่งฮัลโหล แต่สามร้อยแต่สามร้อย อืมต่อยตึงต่อยตึง บึ๊บบึ๊บ ที่สุดท้ายแฟนสวย อืม ไปผมขอหมุน bet สิบสองเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะคือแบบว่าตอนนี้ผมยังยังแบบว่าไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เลยแต่ก็ไหลชิวๆแต่ก็ไหลชิวๆ อืมขึ้นแปดร้อยแล้วขึ้นแปดร้อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับ bet นะสักนิดนึงสักนิดนึง เป็นพิธีรีตอง น้องไม่อยากเข้าฟรีแล้วไม่ต้องเข้าได้ไหมอ่ะเป็นครั้งแรกที่ผมแบบ ที่แบบรังเกียจการเข้าฟรีขนาดนี้ ถ้าถ้าเข้าถ้าเข้าเนี่ยคือขออย่างน้อยสักหนึ่งพัน ได้ไหม หืม ยังอีกกุ้งล็อบสเตอร์มาสวยแล้วคูณสิบครับ นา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 คุณ ผม ผมผมขี้เกียจแพร่มละ คือแบบว่าดู เนี่ยคูณทีละน้อยทีละน้อยเพื่อแต่ให้มันแบบเยอะๆได้ป่ะแบบไหลไปสักแบบร้อยสองร้อยแล้วคูณแบบพุ่งเพียงพุ่งเพียงอ่ะทีเดียวอ่ะ แตกหมื่นอะไรเงี้ยอุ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 ้ยน้องน้อง โอ้โห นิดเดียว เอ้ย ไอเซนเซอร์ เซนเซอร์ เซนเซอร์ให้ด้วย สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด อืม ไป ขออนุญาตขยับ bet เลยนะจ๊ะ ขอเป็น bet ยี่สิบสี่ละกัน ขอเป็น bet ยี่สิบสี่ละกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วตาซ้ายผมก็ตก รู้สึกว่า รู้สึกว่าผมต้องแตกหมื่น ผมต้องแตกหมื่นแน่ ผม ผม ผมได้ ได้ ได้เรียนรู้ละ อู้ รู้นิมิต อ่า นี่ไง มา ผมต้อนรับ ผมต้อนรับอันนี้เลย คือแบบว่าผมได้กลิ่น ผมแบบกลิ่นความปังอะ ดู ยังไม่ ยังไม่ใช่ไม้แรกๆหรอก ยัง ยัง มันจะมาแบบไม้ ไม้ครึ่งหลัง ดู ดูนี่ หลังจากนี้ มาแน่ นี่มาแล้วหนึ่งครับ มาแล้วหนึ่งครับ อืม แล้วกล้วยลงมา แล้วกล้วยลงมาต่อ อือหือ แต่คูณสามสิบ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ห้าร้อย ห้าร้อย เอา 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 เอาดิ เอาดิ ทุกคนคือแบบว่า ตอนนี้ถ้าแบบ ยังไงอะ ผมมาทุนร้อยห้าสิบนี่คือได้พันห้านี่ก็เหลือๆแล้วนะ พันหนึ่ง เอ๊ะ วันหนึ่งเนี่ยพันห้า เหลือๆแล้วนะ คือแบบว่าชิล ชิลจัด ชิลยอกเลยอะ แต่ผมขอแบบ ขอสัก สองพัน นิดๆได้ไหม ผมขอสัก สองพัน นิดๆ ได้หรือไม่ ผมตา ตาซ้ายกระตุกเหมือนเมื่อกี้แบบ ซ้ายร้ายขวาดีอ่ะ ผมรู้สึกได้เลย นี่ไง นี่ไง เข้าฟรี เข้าฟรีอีกหนึ่งดอก เข้าฟรีรัวๆน้อง อืม เก้าบาทครับ เก้าบาทผมก็ลุ้น อืม แล้วกุ้งล็อบสเตอร์มา สวยจัด แล้วนมมาต่อครับ สวย นมปังต่อ ไข่ลงมาดิ อื้อหือ ไข่ไม่มา แล้วคูณแปด สองสองแปดครับ เออ แล้วคูณเก้า กล้วย กล้วย ขอกล้วย ขอกล้วย เออ ไข่ลงมา อื้อหือ ไข่ขาด ไข่ขาดอันเดียวเองอ่ะ ไข่ไม่ลงอ่ะน้อง โอ้ ถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะ โอ้โห เพิ่งมาสอนเกมตอนนี้ ตอนที่แบบว่า จะจบแล้ว คือ มันต้องได้ถึงแปด เหมือนกันแปดตัวนะ มันถึงจะแตกเป้งป้างเป้งป้างอ่ะ โอเคไหม แค่นั้นแหละ รวมกันได้แปด เฮ้ยน้อง โอ้โห สองพันสิบสี่ วันปีนี้ สองพันยี่สิบสาม มันบั๊กหรือว่าอะไร ถ้ามันจะบั๊กมันก็แจกด้วยดิ คือ คือว่า คือว่ายังไง กรรไกร ตะไบหรืออะไร หืม หืม ผมเริ่มบ้าแล้วตอนนี้ ผมเริ่มบ้าแล้ว ผมเริ่มแบบไม่สนุกกับการเข้าฟรีละ คือ ซ้าย ตากระตุกซ้ายนี่ไม่ได้ดีเลย น้อง สองสองศูนย์ เครียดขออนุญาตสูบบุหรี่ เห็นไหม smoking อ่ะ smoking อืม ผมต้องทำยังไงกับมันดีวะ มันแบบ เดี๋ยวผม ผมท่องคาถาก่อน สองที่สุดท้ายแล้วแหละ ผมบอกเลยว่าตัวแปรสำคัญการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ร้อยแปดสิบ <laughs> ยิ่งใหญ่ตรงไหนวะ ร้อยแปดสิบเนี่ย นี่ไง มาแล้วหนึ่ง มาแล้วสอง มาแล้วจู อืม สี่ห้าศูนย์ครับ เฮ้ย อีกนิดนึงจะสามพันแล้วน้อง อีกนิดนึงจะสามพันแล้ว ขออีกนิดนึง ขอ ขอเป็นสี่สิบ หนึ่งที สองที เชี่ยมือมันดีเกินไปปะวะ ฮะ มือมันดีเกินไปปะ ผมเริ่มงงกับมือตัวเองแล้ว เป็นอะไรวะลูกพ่อ หึ ขอจูบมือหน่อย หึ ทำดีมาก ทำดีมาก แล้วคูณห้ามา แล้วคูณสิบไปแล้ว อืม อุ้ยแล้วคูณสิบห้าน้อง อือ สี่ร้อย สี่ร้อย แล้วกล้วยครับ ชีสมา แล้วคูณสิบด้วย โอ้โห สองร้อย เอา เอา ต่อยตึง ต่อยตึง น้อง ต่อยตึง ยังไง scatter อีกหนึ่งวะล่ะ กล้วยลงมา ขาดหนึ่ง ยี่สิบสี่ครับ อืม น้อยๆ แต่ก็ อุ้ย คูณยี่สิบ ขอคูณห้าสิบ ขอคูณห้าสิบลง จะได้ใช้ไหม มาแล้ว มันมาแล้ว ไอ้ scatter บวกห้ามันมาแล้ว แล้วคูณสิบห้ามา แล้วกุ้งล็อบสเตอร์ต่อ และองุ่นลงมาไหม องุ่นจะลงมาไหม ขาดสองตัว องุ่น ขนมปัง โอ้ ตึง แต่ก็ตึงอยู่ แต่ก็ตึงอยู่ คูณสิบห้ามาใช้ ยังไง ที จะทีสุดท้ายแล้ว ทีสุดท้ายแฟนสวย ยี่สิบ ทีสุดท้ายแฟนสวย เฮ้ย ไม่ได้ใช้ พอ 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 พอแล้วน้อง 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 โอเคไหม จบไปที่เป็นสี่พันสองนะ เวลาที่ผมมาเล่นนะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ โดยประมาณนะทุกคน คือทุนน้อยๆเนี่ย ก็คือแบบว่าเล่นแบบ ก็ ก็น่ากลัวหน่อยนะ แต่ก็เล่นได้นะ ทุกคนลองมาเล่นกันได้นะ ใครยังไม่เคยเล่นมันคือแบบ ผมคิดว่ามันจะแจกนะ ผมคิดว่างั้นนะ เพราะว่าแบบ ยังไงอะ แบบ แบบมาสมัครใหม่ๆ มันก็แจกอยู่แล้วป่ะ แบบอยากให้เล่นนะ กระตุ้นการเล่นนะน้อง โอเคไหม ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะ ใครอยากเล่นตามนะครับ คอมเมนต์ปักหมุดข้างล่างนะ ไปตามกันได้นะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะ คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวผมแบบไปหาแบบพยายามเล่นทุนน้อย ตามหาช่วงเวลาแตกให้ โอเคไหม แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย